เอาละครับกล่าวสวัสดี FC MTA TT Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาล่านักเตะไทยอีกแล้ว ด้วยวิธีเหมือนเดิมฮะ จะมาสอนเอาบอลขาว สะสมบอลขาวแลกนักเตะไทยครับ และชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเป็นคนพูดไม่เก่งสักเท่าไหร่ อ่ะเรามาดูกันเลย ง่ายๆครับ เพียงแค่เพื่อนๆมีสเกลตามนี้ ก็เทรดได้แล้ว แค่สะสม รอแป๊บ มีสเกลแค่2สเกลเอา CB 1 อันแล้วก็ นี่อ่านอะไรคนอ่านไม่ออก แค่สเกลนี้2 อัน CB และก็นี่ 1 อัน เราจะได้ตัวนี้ครับ นี่ไงไม่มีหน้าด้วย แต่ไม่เป็นไร อ่ะเราไปกันเลย กี่ดาวก็ได้ เราก็ไปเรื่อยๆกันเลย เดี๋ยวคลิปมันอาจจะยาวเกินไป ไปเรื่อยๆกันเลย โอ้โหไหน CB เมื่อกี้ อ่ะ จะใช้สเกลกี่ดาวก็ได้แค่ CB กับตัวสเกลนี้ก็ได้แล้ว ดูนะ เรามาเช็คก่อนเพื่อความแน่ใจนะได้ตัวนี้แน่นอนอ่ะเราก็ไปเร็วๆกันเลย โอ้โหหมุนนาน กดข้ามไปเลยอ่ะเรามาดูครั้งสุดท้ายทำเหมือนเดิมสัก3 ครั้ง ก็ไปแลกนักเตะไทยที่เราอยากได้ตัวที่เราอยากได้ก็ได้แล้ว ง่ายๆครับ วิธีนี้ไม่ต้องใช้สเกล3ใบแค่2ใบก็เทรดได้แล้ว อันละ3อันละ2ใบ3ลิ้นพันกัน นี่ไง เรามาดูเอฟเฟกต์หน่อย ตัวสุดท้ายแล้ว เราจะไปเอาใครดีอะบอลขาวโอ้โหอ่ะทีนี้เราก็ได้3ตัวติดแล้ว เราก็ไปเทรดกันเลย เราไปเทรดกันเลย เราจะเอาใครดีปัญหาเราจะเอาใครดีไหนบอลขาวเมื่อกี้อ่ะนี่ไง อยู่นี่ไง เราก็ไปกันเลย เดี๋ยวไปที่สโมสรดีกว่าเราจะเอาใครดี เอาเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วกัน ไปที่ลีกไทย แบกนี้มันหาง่ายดีไง สิงห์เชียงราย อ่ะเราไปกันเลย นี่ไง ตัวที่เราอยากได้นี่ไง เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาของเรา ตัวนี้แหละ ถ้าอยากได้ตัวอื่นก็เลือกตัว เพื่อนๆก็ไปเลือกตัวอื่นก็ได้แต่ผมจะเอาคนนี้ก่อน อ่ะเรามาอย่ามาเสียเวลากันเลยเรา เรียบร้อยทีนี้เราก็ได้เอกนิษฐ์ปัญญาแล้วล็อกไว้เลย เดี๋ยวเราไปตีบทกับเขาเลยดีกว่า ไปเลยกันเลย กลัวคลิปอาจจะยาวเกินไป ไปเทนก่อน อยู่ไหนวะ จำไม่ได้แล้ว อ๋ออยู่นี่เอง โอ้ กะจะไปตีบล็อก เดี๋ยวก่อนเถอะใส่ทีมเลยดีกว่าคลิปอาจจะยาวเกินไปนะ เรามาเข้าทีมเลยดีกว่า โอ้โหมานี่มันจะมาทำไม ไม่ได้ขอ โอ้โหนักเตะเยอะจัด นี่ไงอยู่ท้ายสุดนะ เราก็มาแทนตัวที่เป็น carry over เราเอาตัว carry over ไป กลายเปลี่ยนเป็นสเกล คลิปนี้อาจจะยาวเกินไปแล้วอ่ะ ถือว่าแทนได้หนึ่งตำแหน่ง ขาดอีกหลายตำแหน่งบอลขาว อ่ะ ถือว่าเป็นสิ่งสมบูรณ์แล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรมารอดูกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Give it to me, we will grow. Ain't no fun and easy. I follow you, I follow, I follow you, I follow you, I follow. It is never easy. I follow you, I follow, I follow you, I follow.